ปอเชื่อนะคะคุณผู้ชมว่าสิ่งหนึ่งที่เพิ่มความมั่นใจให้กับเราได้ นั่นก็คือการมีผิวที่เนียนนุ่มชุ่มชื่นนั่นเองค่ะ ถึงแม้บางคนจะไม่ใช่คนที่มีผิวขาว แต่ถ้าเกิดมีผิวพรรณที่ผ่องใสมีสุขภาพดีแล้วก็ไม่ว่าจะใส่อะไรก็มั่นใจไปหมดเลยนะคะ ยิ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยไม่ใช่แค่ผู้หญิงเท่านั้นนะคะ ที่ให้ความสำคัญกับสุขภาพของผิว หนุ่มๆหลายๆคนก็หันมาให้ความสนใจเรื่องของสุขภาพของผิวกันมากขึ้นด้วยล่ะค่ะ วันนี้นะคะปอก็เลยจะชวนมาทำสครับเอาไว้ขัดผิวค่ะ ซึ่งส่วนประกอบกับวิธีทำนั้นก็ไม่ยากเลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นเราก็มาเตรียมส่วนผสมและอุปกรณ์กันก่อนนะคะ เริ่มจากอย่างแรกก็คือเกลือหรือน้ำตาลทรายละเอียดค่ะ วันนี้ปอก็เลือกเป็นเกลือนะคะ ใช้1ถ้วยค่ะ ซึ่งเกลือเนี่ยก็หาไม่ยากเลยนะคะ แอบไปหยิบในครัวบ้านเรามาก็ได้ค่ะ อีกหนึ่งสรรพคุณที่สำคัญของเกลือนะคะ นั่นก็คือช่วยผลัดเซลล์ผิวแล้วก็ช่วยสมานแผลให้เราได้ด้วยค่ะ ต่อมาก็เป็น baby oil ค่ะ ใช้1/4ถ้วยตวงนะคะ แล้วต่อมาก็คือดอกไม้ที่จะให้ทั้งสีแล้วก็กลิ่นกับเรา วันนี้ปอใช้เป็นดอกกุหลาบสีแดงค่ะ เพราะว่าปอเนี่ยชอบทั้งกลิ่นแล้วก็สีของเขาเลย อย่าลืมเตรียมภาชนะหรือขวดโหลไว้ใส่สครับของเราที่ทำเสร็จแล้วนะคะ จะได้เก็บไว้ใช้ต่อได้อีกค่ะ อย่างแรกเราก็มาเริ่มที่การใส่เกลือหรือว่าน้ำตาลลงไปค่ะ ใส่ลงไปปริมาณก็1ถ้วยตวงนะคะ ต่อมาอย่างที่2ก็คือ Baby Oil ค่ะ ที่จะช่วยทำให้สครับของเราเนี่ยมีความลื่นนะคะ ช่วยในการสครับผิวได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็ลดการเสียดสีของเม็ดเกลือกับผิวของเราด้วยนะคะ ชั้นต่อมาก็เป็น กลีบกุหลาบของเราค่ะ ทางที่ดีที่สุดนะคะ ดอกกุหลาบที่เราจะเลือกมาใช้ ก็ควรเป็นดอกกุหลาบในสวนบ้านเราค่ะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่ากลีบกุหลาบที่เราเลือกมาใช้สครับผิวของเรานั้น ปลอดภัยจากสารเคมีหรือเปล่า โอเคค่ะ ใส่ส่วนผสมทุกอย่างครบแล้วเราก็ใส่เครื่องปั่นกันเลยค่ะ ส่วนผสมผสมกันหมดแล้วค่ะ เราก็ใส่โลสวยๆไว้แบบนี้จะผูกโบเอาไปให้เป็นของขวัญเพื่อนแบ่งกันสวยก็ได้เหมือนกันนะคะคุณผู้ชม แค่นี้ล่ะค่ะคุณผู้ชมเราก็จะได้สครับเอาไว้ขัดผิวเพื่อที่จะผลัดเซลล์ผิว เผยผิวใหม่เนียนนุ่มชุ่มชื่นกันแล้วนะคะ แต่ขอเตือนนิดนึงนะคะคุณผู้ชมว่าไม่ควรทำเกินสัปดาห์ละ2ครั้งค่ะ เพราะว่าถ้าเราทำบ่อยเกินไปเนี่ยจะทำให้ผิวของเราบางกว่าเดิมแล้วก็ไวต่อแดดอีกด้วยค่ะสำหรับวันนี้รายการ กู๊ดเดย์ ก็หมดเวลาลงแล้วค่ะ กลับมาพบกันได้ใหม่ทุกวันพุธเวลาเดิม 9:10 ถึง 9:35 ทางช่อง 5 เช่นเคยค่ะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณสถานที่สวยๆ จาก Golden Town เกษตรลาดปลาเค้าที่เอื้อเฟื้อสถานที่ถ่ายทำสวยๆนะคะ วันนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ